สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันในหมวดภาษานะคะ วันนี้นะคะครูเก๋จะมาสอนคำนะคะที่มีเสียงโทอยู่ข้างในคำนั้นนะคะเด็กๆ เป็นคำที่ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อภาษาไทยกันนะคะ ค่ะเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะลูก นี่คือคำเสียงโทนะคะเด็กๆอ่าเราก็จะมีไม้โทนะคะ อยู่ในทุกๆคำนะคะเด็กๆ เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ แอกอวอแก้ว แก้วโทแก้ว อ่าเราจะเติมคำว่าอะไรไปดีคะ คำว่าน้ำนะคะเด็กๆ แก้วน้ำอ่า แก้วน้ำของเรานะคะเป็นแบบเป็นภาชนะนะคะที่ใช้ใส่น้ำดื่ม ใส่นมนะคะ อ่าต่อไปค่ะคำว่าอะไรคะ ตออูตู ตูโทตู้ อ่าเด็กๆรู้จักตู้ไหมคะ เช่นตู้เสื้อผ้าค่ะเด็กๆอ่าที่บ้านของเด็กต้องมีตู้เสื้อผ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราเอาไว้ใส่เสื้อผ้าของเรานะคะและเสื้อผ้าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่าต่อไปค่ะ โอจอโจ โจโทโจนะคะเด็กๆ โจ เอโจเนี่ยจะไม่มีความหมายนะคะ แต่ว่าถ้าเราเติมคำว่าจริง โจ้ นะคะ จิงโจ้ นะคะ จิงโจ้ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ อ่า ที่ มีลูกอยู่ตรงกระเป๋าหน้าท้องใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ต่อไปค่ะ ทอเอาเทา เทาโทเท้า เท้า เด็กๆรู้จักเท้าไหมคะลูก ใช่ค่ะ เท้าของเรานะคะก็คือ เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ เราใช้ไว้ทรงยืนทรงตัวนะคะ ถ้าเราเติม คำเข้าไปเพิ่มก็คือเช่น ไม้เท้า อ่า ไม้เท้าคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ไม้เท้าก็คือ คนที่มีอายุนะคะ เขาจะใช้กันเพื่อ ใช้พยุงตัวเองนะคะ ไม่ให้ล้มนะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปค่ะ คำว่าอะไรดีนะ นออำนำ นำโทน้ำ น้ำนะคะเด็กๆ น้ำของเราก็คือใช้ทำอะไรคะ ใช้ดื่ม ใช้อาบนะคะ ใช้ล้างภาชนะต่างๆนะคะเด็กๆ ใช้รดน้ำต้นไม้นะคะ ใช้ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะลูก อ่า ต่อไปค่ะ ปออาปา ปาโทป้า ป้าคือใครคะเด็กๆ ป้าคือพี่ของคุณพ่อ หรือพี่ของคุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ จะเรียกว่าป้านะคะเด็กๆอ่าใครมีป้าบ้างคะ ใช่แล้วค่ะเก๋ก็มีป้าเหมือนกันนะคะลูก อ่า ต่อไปค่ะ กอเอาเกา เกาโทเก้า เก้านะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลขเก้าของเรานั่นเองนะคะ เก้านะคะเด็กๆ ค่ะ คำพวกนี้นะคะก็เป็นคำที่มีเสียงโทอยู่ข้างในนะคะเด็กๆ เป็นคำที่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กนะคะได้เรียนรู้คำนะคะ ที่มีเสียงโทอยู่ข้างในนะคะลูก เป็นคำที่ไม่ยากเลยนะคะ เป็นคำที่มีพยางค์เดียว แล้วเราก็สามารถเติมคำเข้าไปเพื่อให้มีความหมายที่เพิ่มขึ้นได้นะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะลูก